ก่อนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะมื้อนี้มาอยู่ในสองบิกอาเบซีเนาะมื้อนี้มากับข้าวเหลาแงบคือเก่าเนาะ
นั่นแหละคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยเลยพี่น้องเอ้ย
มากินบักซีลาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้
นี่ล่ะ
บักซีลามากินอยู่ตดเลยเนาะนี่กินเป็นหน่วยเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เลยพี่น้องลงมือ
ทักทายสบายดีพี่น้องเลยดิ
เออสักทายสบายดีเพื่อนพี่น้องวันนี้ก็พบกับข้าวหลังเงี้ยคือเก่าแล้วเนาะมากินบักสีดาอยู่อยู่กกมันเลยเนาะพี่น้องเนาะมา
กินสองคนเนาะมื้อนี้เนาะอืมกินเป็นหน่วยเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ลงมือเลย อุ้ย เจ้าเป็ดๆหอนๆพี่น้องเอ้ย
อืมกินกินอยู่โก๊กด้วยเนาะ
อืมผมกกเลย
อ่ะอืมกินก็จะชี้มือเข้าหลังงับเนาะ
อืม
ต่ำจะบองคือเก่า
บ้านบิกอาบีซีตามมาเนาะ
อ่าเฮ็ด
นี่พี่คนด่วนพี่น้องเอ้ยคำใหญ่เลย
เบิดแล้วเฮากันเสียนี่ไหมเนาะ
จองกินกกเลย
เบิดแล้วจองกินน้ำโก๊กด้วยด้วย
อืม
อืมเอา
อืม
เอาเข้ามาอืมอืมเนาะ
แซ่บพี่น้องแซ่บมือ
อืม
เอาลองกินกันเนาะ
มันยุ่งกันไรเนาะ
เริ่มไงเลยพี่น้องเอ้ย
มันยังหน่อยๆไม่เบิดมันนี่บ่ได้ใส่แว่นตาอ่ะพี่น้องเอ้ยเข้าเราเงียบ
ดื่มพี่น้องเลยดื่มมาม่า
อืม
โอ้ยคักพี่น้องเอ้ย
อืม
เหนือพอดีพี่น้องมีน้อยใหญ่
กินแบบบ่ใส่เม็ดเนาะใส่แก้ว
อืมพี่น้องเอ้ยดื่มมาม่าเลยนี่
อืม
แซ่บ
อืมสะเออกินสองคน
ๆอืม
มีอันนั้นพายกับน้องบ่มากินสองคนเนาะโค้งไอ้ออกก็หลายเลยพี่น้อง
มาม่าเนาะ อืมทำให้เงินไงไปนะพี่น้องเลยไม่ยังน้อยเพิ่งเป็น
เผ็ดเผ็ดเผ็ดนกหลายอ้ายมันมีลบเนี่ย
อืมหอดีพี่น้องเลย
หอดหอด
คือผมก็ใหม่หมกขากกว่านั้นพี่น้องคือผมคือเรือมันเก่าเนาะ
มันน่าเช็ดยังเขา
อืม
เผ็ด
อันนี้คือตำห้อยพี่น้อง ที่มือสีตำห้อยเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ
หน่อยหนึ่งสามคำเนาะ
อืม ทำอย่างมือทำไงเลยล่ะ
โอ้ย เป็นอะไรครับ
อืม
เป็นอะไร
ไม่เกิน
มันใหญ่แล้วเนาะ
อืม
อืมยุ่งยุ่งยุ่งพี่น้องยุ่ง อ่า เผ็ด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 โอ้ยยุ่งหลายเว้ย
พี่น้องมันไงอีกพี่น้อง
ยุ่งยุ่งหลายเห็ดจะได้เข้า จะ
กินได้จีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจามเลยพี่น้องเอ้ย
กินโซ่ตายเนาะ อย่าโดนบวช
ยุ่งหลายเห็ดจะได้
พี่น้อง ขามเนี่ย โอ้ย
จะเสื่อมบ่
อืม
สมัครแก้ว
อืม
อ่าสมัครแก้วพี่น้องเลย
แห้งเนาะเพราะสิตายไปดิ อืมถึงมาชุบเนาะ
โอ้ย เป็นไร โอ้เขาอยากกินมาเบิ้ลคือเก่าอยู่หรอกนะ
ใช่จะไปกินบ่เบิด ฮะ
อืม
ใช่จะกินบ่เบิด ลูกบ่
อืม หัวขาหลาย อืม อ่า
ก็ตายยังพี่น้องตายยุ ยุงไรล่ะ
โอ้แซ่บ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 
เดี๋ยวดีพี่น้องเลย
อืม
ลูกไทยพี่น้อง คนก็กินได้มันพี่น้องคนก็กิน รู้จัก ไงอยู่ โอ้โหง่ายเลยพี่น้อง
เอาขออภัยน้ำพี่น้องสมัครแก้ว
เจอเจ้าของแท้พี่น้องเอ้ย มันคักกูสมีอีก
อู้แสบไปดิ
อืม
มาเริ่มมาเริ่มพี่น้องเด้อ
แบบนี้นะ ขึ้นเมื่อหรือบนน้ำต้นกะคัก
อ่า เผ็ด
บ่ก็กินให้เบิดได้พี่น้องเอ้ย
บ่แล่นอีกบ่ครับ
โอ้ยแล้ว เจ้าแลนพี่น้อง
อืม
บ้านนี้มันเกินได้พี่น้องเอ้ย จะสิตาย อ่าแบบนี้พี่น้องเอ้ย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
กินไปมากกับเพชรพี่น้องเอ้ย
มื้อหน้า มื้อหน้าเฮาสิเฮ็ดหยัง
ผัดกะเพราบ่หรือตำ ฮะ
บอกพี่น้องเบิ่งถามพี่น้องเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดหยัง
พี่น้องอยาก อยากอยากเห็นหยังเนาะก็พิมพ์มาได้เลยเด้อ คอมเมนต์มาเลยเฮาสิให้ เออนี่กินยังงอ อืม คือ งุ่ม ลองหน่อยหน่อยพี่น้อง มันจะเป็นแบบยังไงยังไงเนาะ พี่น้องคำเดียวพี่น้องเดียว เราคำเดียวเลยนะ
โอ้เป็นหลายพี่น้องเอ้ย
อืม ปลาที่หน่อยหน่อยฟัง ปลาไหลพี่น้องเลย มันไงดีกว่าเนาะ
บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยโควิดหลายหลาย
แต่เต่าเนาะ
แต่อยู่บ้านอยู่เมืองอะ โอ้ยุงก็หลายหลาย
อืม ดูคำใหญ่ได้เลยเนาะ
หลายเจ้า
อืม
เฮ็ดได้พี่น้องเลย โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด
โอ้เป็นสิตายดิพี่น้องเอ้ย เป็นยังฮะ
คำใหญ่เลยนะ
งำงำ
โอ้ย โอ้ย
พี่น้องกินพี่น้องกันน้ำกันนะพี่น้องเนาะ อ้าว
โอ้ยสมัครเจ้า
มันจะกระโดดพี่น้องเลย
โอ้ย
เศร้าเศร้าเศร้าแก้วนั่นอยู่บ่วะ
สมัครสมัครสมัครเจ้าเลยพี่น้องสิเดล่าพวกนี้สิเดล่าพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะ
มึงสิบ่
พี่ลาลา ว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับ ปิดคลิปเบิ้ง
ขอลาไปพี่น้องเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ขอขอกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และและห้ามผ่าน ถ้าบ่อยากให้ผ่านก็กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้บายพี่น้องบาย